สวัสดีค่ะน้องๆ เศษซ้อน <laughs> ซ้อนอีกแล้ว แต่ว่าข้อนี้พิเศษนะคะ ตรงที่ว่ามันเป็นจำนวนเต็มลบด้วยนะคะอ่าซึ่งเนื้อหาอันนี้ค่ะ ก็จะอยู่ในช่วงชั้นประมาณมหนึ่งนะคะอ่ามาเราเริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ปั้นช่วย เอ่อ เศษซ้อนนะคะ เศษด้านบนค่ะ คือลบเจ็ดส่วนเก้าบวกห้าส่วนสิบแปด เอาละนะ น้องจะเห็นว่าส่วนมันไม่เท่ากันเนอะ พี่ปั้นขออนุญาตนะคะ ก็คือว่าเราต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน โดยการทำ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ คอรนอ เพราะฉะนั้น เก้า ทำให้เป็น สิบแปด หนูก็คูณสอง ล่างบน นี่นะคะ คูณสอง ล่างบนนะ อ่ะ เนี่ยส่วนเท่ากันละ เอาละ เพราะฉะนั้นพี่ปั้นก็เขียนใหม่จ้ะ จะเป็นลบสิบสี่ส่วนสิบแปด บวกด้วยห้าส่วนสิบแปด เอาละ เราได้แล้วนะคะ ด้านล่าง ตัวส่วนด้านล่างดูซับซ้อนน่ะ เรามาเปลี่ยนเครื่องหมายก่อนนะคะ เอ่อ ลบเจอลบได้บวกจ้ะ ลบเจอลบได้บวกนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ปั้นค่อยๆยุบเครื่องหมายให้หนูดูนะคะ ก็คือจะกลายเป็นลบเก้าส่วนสิบสี่บวกด้วยสิบห้าส่วนเจ็ดแบบนี้ อ่า ตามนี้นะคะ ได้ละ ส่วนด้านล่าง ทีนี้เรากลับมาดูค่ะ ก้อนตัวเศษด้านบน อันนี้มันบวกกันได้เลย เพราะว่าตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ลบสิบสี่บวกห้า น้องก็จะได้ติดลบเก้าค่ะ ลบสิบสี่บวกห้านะคะ น้องก็จะได้เป็นติดลบเก้าส่วนสิบแปดนะคะ เครื่องหมายต่างกัน เครื่องหมายต่างกันนะคะ เอามาลบกัน แล้วก็เวลาตอบยึดตอบตามเครื่องหมายที่มีค่ามาก ก็คือตัวสิบสี่อะค่ะ มีค่ามากมากกว่าห้า เราใช้เครื่องหมายลบลงมาใส่เลยนะคะ อันนี้แท็กติกง่ายๆ ถัดไปตัวด้านล่าง อุยตาย ยังไม่ส่วนยังไม่เท่ากันนะคะ ระหว่าง สิบสี่ กับ เจ็ด เราก็ทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ ก็คือคูณสองค่ะ ล่างบน คูณสองนะคะ อันนี้ โอเคนะ เพราะฉะนั้นพี่ปั้นก็เริ่มจ้ะ ก็จะกลายเป็นลบเก้าบวกด้วย อ่ะ ลบเก้าส่วนสิบสี่ บวกด้วย สิบห้าคูณสองได้ สามสิบ นะคะ แล้วก็ส่วน สิบสี่ แบบนี้นะ ส่วนเท่ากันแล้วนะคะ อ่ะ ด้านบนเราเขียนเหมือนเดิมนะคะ ส่วนด้านล่างลบเก้าบวกสามสิบน้องได้ยี่สิบเอ็ดบวกยี่สิบเอ็ดส่วนสิบสี่ค่ะ นะคะได้ได้เศษยี่สิบเอ็ดส่วนสิบสี่นะคะ ทีนี้ มันเป็นเศษซ้อนแบบนี้ เราจะเปลี่ยนตัวเส้นที่เป็น ตัว แบ่งเนี่ยนะคะตัวเศษส่วนเนี่ยค่ะเส้นที่เป็นเศษส่วนตรงนี้ค่ะเป็นเครื่องหมายหารซะ โดยการเขียนข้างบนเขียน ตัวบนก่อนนะคะ หารด้วย ยี่สิบเอ็ดส่วนสิบสี่แบบนี้ค่ะ โอเคนะแล้วก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ ก็คูณสิบสี่ส่วนด้วยยี่สิบเอ็ดแบบนี้ เอาล่ะ อุ้ยสวยอะตัวเลขตัดได้นะคะ เอาแม่เก้าตัดละกันเก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปดนะคะ อ่าสิบสี่กับยี่สิบเอ็ดเอาแม่เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นะคะ สองกับสองนะคะมันอยู่คนละบรรทัดสามารถตัดกันได้ค่ะ สองหารสองได้หนึ่ง สองหารสองก็ได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวเลขที่อยู่ด้านบนตัวเลขที่อยู่ด้านบนนะคะจะเหลือแค่อะไร ก็คือลบหนึ่งคูณหนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งคูณสามแบบนี้จ้ะ เพราะฉะนั้นก็ตอบลบเศษหนึ่งส่วนสามเป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ คำตอบนี้ตอบเลยนะจ๊ะ